นี่จะว่าไปแล้วก็แอบป๊อตอยู่เหมือนกันนะเว้ย
พี่ขุน เรามาขนาดนี้แล้วเราก็ต้องเดินหน้าต่อไปแล้วพี่ขุน พี่ไม่เห็นหรือไงครับ ว่าแฟนเพลงเนี่ยมาดูนักร้องในค่ายของเรามากแค่ไหน
มันก็ถูกอะมันก็น่าดีใจอะนะแต่ว่า สมมุติมารินมันเอาระเบิดมา ป่ากูเนี่ยนะ
พี่ขุน พี่ก็พูดเวอร์เกินไปนะ เราตรวจทุกจุดขนาดนี้เนี่ยใครจะสามารถเอาระเบิดเข้ามาวางได้ครับ
พูดอีกก็ถูกอีกเว้ย เข้ามาไม่ได้หรอก โอเค ไม่เกิดขึ้นแน่นอน
ถ่ายรูปให้หน่อยนะคะสวยๆนะคะ
ตั้งแต่กี่โมงคะเนี่ยมาออกจากบ้านตั้งแต่ตี 2นะ
ยังไม่สว่าง
เหนื่อยกันบ้างไหมคะเนี่ยไม่เหนื่อยค่ะ มา ติดตามมาตั้งแต่สาวๆค่ะ ติดขอบเวทีตลอด
พี่ มันคุมเข้มทุกจุดเลยว่ะ หาทางเจาะเข้าข้างในไม่ได้เลยพี่
มึงจับตามองมันไว้แล้วกัน มันต้องเผลอบ้างสิวะ
ได้เลยพี่
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีแฟนๆแล้วก็พี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านด้วยนะคะเอาละค่ะทุกคนค่ะนับจากวินาทีนี้ต่อไปนะคะศิลปินของเราค่ะไม่ว่าจะเป็นพิมพรเพชรอีสาน หวานใจไอรดา ตรี ชัยณรงค์ น้ำตาลดอกฟ้าธิดาดิน และหนุ่มๆวงไทยบ้าน ตอนนี้ค่ะทุกคนพร้อมที่จะออกมาพบปะพูดคุยกับทุกคนแล้วค่ะขอเสียงให้กับทุกคนหน่อยค่ะ
ค่ะเป็นไงบ้างคะรู้สึกยังไงบ้างคะ รู้สึกยังไงบ้างคะ
ดีใจครับ
เป็นยังไงบ้างคะเนี่ยโหแฟนคลับมาเยอะตื่นเต้นไหมคะ
ความสุขครับตื่นเต้นครับ
ขอสัมภาษณ์หน่อยนะคะขอสัมภาษณ์หน่อยนะคะ มีข่าวเมาส์กันว่าแคนกับน้ำตาลเนี่ยไม่ได้เป็นคู่จิ้นกันจริงแต่ว่าเป็นกันจริงๆแล้วนี่ค่ะไม่ทราบว่าตอนนี้สถานะเป็นยังไงคะ
<laughs> ก็ดูกันก่อนนะครับแล้วแต่ว่าแฟนๆอยากจะให้เป็นอะไรนะครับ
และแคนชอบน้ำตาลจริงๆหรือเปล่าคะ
พี่คิดว่าชอบไหมครับ เจ้าคิดว่าจังไหนมักอยู่บ่
เขาก็ชอบพูดหยอกเล่นๆแบบนี้แหละค่ะ
น่ารัก
ขอบคุณนะครับ เต้นเต้นยังบอก
ตื่นเต้นอยู่
ขอสัมภาษณ์หน่อยนะคะรู้สึกยังไงบ้างคะ
ค่ะก็ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะคะที่เป็นวันที่หวานรอมานานมากค่ะก็ หวานรอนานมากที่จะได้เห็นแม่ขึ้นเวทีคอนเสิร์ตอีกครั้งแล้ววันนี้มันก็มาถึงสักทีนะคะ ก็ทุกคนก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
แล้วอย่างนี้มีเซอร์ไพรส์อะไรไหมคะ
มีแน่นอนค่ะ แต่ว่าก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณแฟนเพลงแฟนคลับทุกคนนะคะที่ให้ความรักแล้วก็เมตตาพิมพรแล้วก็รอคอยการกลับมาของพิมพรนะคะ ซึ่งการกลับมาครั้งนี้รับรองว่ามีเซอร์ไพรส์ให้กับแฟนๆอย่างแน่นอนค่ะ แต่ว่า จะเป็นอะไรต้องรอดูบนเวทีนะคะ
งั้นก็เดี๋ยวขอถ่ายรูปคู่แม่ลูกหน่อยละกันนะคะ
ค่ะ
นี่วิน ดีใจด้วยนะเว้ย สุดท้ายแล้วเนี่ยบริษัทที่แกรักเนี่ยแกก็สามารถทำให้กลับมาโด่งดังจนได้
ก็เพราะพวกเราทุกคนสู้มาด้วยกันอย่างไม่ยอมแพ้
พูดอีกก็ถูกอีกเว้ยแต่ถ้าหากว่าแกถอดใจนะงานนี้ก็พังแน่นอนดีว่าสู้ก็เลยไม่เจ๊งนี่ไง
แต่ผมจะดีใจมากกว่านี้อีกนะครับ ถ้าเราผ่านงานคอนเสิร์ตวันนี้ไปได้
เฮ้ยเอานะ ก็อย่างที่แกบอกฉันไง คือความจริงเราก็มีบทเรียนมาแล้วนะแล้วก็วันนี้จะว่าไปแล้วเนี่ย เราก็คุมเข้มแล้วนะเว้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยฉันว่า โอกาสที่มันจะเจอเหตุการณ์ไม่ดีมันน่าจะยาก
เขินมากเลยครับ
เอาละค่ะทุกท่านค่ะถ่ายรูปพูดคุยกันพอหอมปากหอมคอแล้วนะคะช่วงนี้นะคะเดี๋ยวช่วงนี้จะขอเชิญศิลปินเราเข้าไปพักข้างหลังสักครู่นะคะ เอาละค่ะเขาจะเข้าไปเปลี่ยนเสื้อผ้าสักพักหนึ่งนะแล้วก็ซับหน้าซับตากันหน่อยส่วนพวกเราที่อยู่ตรงนี้ว่ายังไงกันบ้างขอเสียงหน่อย พร้อมที่จะไปม่วนซื่นโฮเซลกับพวกเราแล้วหรือยังเสียงมา
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับของพี่น้องทุกๆคนเลยที่มาหาเราในวันนี้นะครับผม ไผว่าโง่ไผว่าบ่เจียมตัวกะซา ถึงความแตกต่างของอ้ายกับนางคือฟ้า กับเห ถึงเจ้าบ่สนสักนิดที่ผ่านมา สิบ่เอิ้นมันว่าลมเหลวเจ้าสิมองว่าดีหรือเลวก็รู้สึกว่าดีต่อใจ ขอโอกาสแค่สิทธิ์ดูแล บ่แค่ว่าสิได้คืนเท่าใด อาจบ่ดีเท่าเขาหรือใคร แต่ก็อยากให้เจ้าหูไว้เด้อมันแปลว่ารัก มันแปลว่ามาจากใจ ทุกสิ่งที่อ้ายทำไป จุดหมายคือเจ้าเสมอ มันแปลว่าใจ รักเจ้าที่สุดเลยเด้อสุขก็เจียมเจ็บก็พร้อมเจอ ขอแค่ได้บอกคำนั้น ถึงยังเป็นคนที่เจ้าบ่เห็น ความหมาย ความเป็นไปได้สิมีเท่าใด บ่กล้า สิฝัน ถึงสิ่งที่ทำเพื่อเจ้าตลอดมาสิถือเจ้าเอิญมันว่ารำคาญก็หาวิธีทำอยู่อย่างนั้น บ่เคยคิด สิทอดใจ ก็ขอแค่โอกาสได้ดูแล บ่แค่ว่าสิได้คืนเท่าใด
โอ้นี่
อาจบ่ดี
กูบ่คิดบ่ฝันเลย ว่านักร้องลูกทุ่งอีสานคือเฮาอ่ะ ที่ได้มาขึ้นเวทีใหญ่แบบนี้อ่ะ โอ้ยรู้สึกโก้คักว่ะ โอ้ว่ะเขาซื้อบัตรเข้ามาเบิ่งเฮาน่ะตั้ง1,000 บาทเลยนะ คนอยู่หนาๆนี่นะ2,000 ถึง 3,000ได้จะบอกให้
แต่กูว่า พวกเขามันเหมาะสมกับการเล่นคอนเสิร์ตอยู่วัดมากกว่าวะ ถ้าเป็น คอนเสิร์ตในห้องใหญ่ๆหรูๆแบบนี้กูบ่คุ้นจังไดบุมันเป็นสั้นๆวะ
เจียมเจ็บก็พร้อมเจอ ขอแค่ได้บอกคำนั้น เจ็บกี่ครั้งจะยังยืนยันทุกสิ่งที่ทำ มันแปล ว่ารัก
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากๆเลยครับผมขอบคุณสำหรับกำลังใจจากพี่ๆน้องๆแฟนคลับของทุกๆศิลปินในวันนี้เลยนะครับผมขอบคุณครับแม่ขอบคุณครับ ขอบคุณครับแม่ขอบคุณครับ ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่น้องทุกๆคนครับขอบคุณกำลังใจขอบคุณรางวัลน้ำใจรู้ว่าทุกคนเหนื่อยแต่ขอบคุณหัวใจทุกๆคนที่มาหากันในวันนี้นะครับขอบคุณแฟนคลับของทุกๆศิลปินเลยครับผม
แม่
คืองามจ้ะลูก
แม่ก็งามหลาย
หวานโทรศัพท์
ขอบคุณจ้ะเอื้อยจ้ะ เบอร์ผู้ใด ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
ฝากไปบอกพิมพรเพชรอีสานแม่ของเธอด้วยนะ ว่าถ้ามันกล้าเดินขึ้นเวทีคอนเสิร์ตเมื่อไหร่ มันได้เหลือแต่ชื่อแน่ๆ
คุณเป็นใคร ต้องการอะไร
ก็ชีวิตแม่ของเธอไงล่ะ จำไว้นะนางเด็กบ้านนอก ถ้าแม่ของเธอขึ้นคอนเสิร์ตเมื่อไหร่ ก็มารับศพแม่ของเธอกลับบ้านนอกได้เลย
ฮัลโหล ฮัลโหล
หวานใจ มีอะไรหรือเปล่า
มีคนโทรศัพท์มาขู่ค่ะ เขาบอกว่าถ้าแม่ขึ้นคอนเสิร์ตเขาจะฆ่าแม่บนเวที
ใคร
ไม่รู้ค่ะ
อ้าวเฮ้ย มีอะไรกันป่ะเนี่ย
บอกให้จ่าดำกำชับทีมรักษาความปลอดภัยเตรียมตัวให้พร้อมนะครับ
โอ้ยพวกมึงก็ต้องว่าหลายนี่ของจริงมาแล้วครับนี่พระเอกหมอลำเสียงหวานมาจิโกไอตรี ชัยณรงค์
อุ้ยอุ้ยขอจะพ่วงให้ได้
โอ้ยสวดสวดเงินนี้ขอกันยังไง
อุ้ยกูกับออนซอนออนซอนเนาะ
โอ้ยพวกมึงนี่ก็ได้ถ้าพวกเขาอยากได้พวกมาหลายๆคือไอ้เขานะไปอ่อนพอยกมายกหนาไว้ที่ให้เทียบเพื่อนเสียงเฮาจักร้อย200ตัว
ไอ้ก็บ่คิดว่าฝันวายสิได้ปานนี้คือกัน ก็ต้องขอบคุณแฟนเพลงเพิ่นที่เพิ่นเมตตา เพราะฉะนั้น ขึ้นเวที พวกโตต้องเฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่างออกมาจากหัวใจ แฟนเพลงก็สิตอบแทนเฮาด้วยหัวใจคือกัน สู้ๆ
สู้ครับ
โอเคเยี่ยมมาก
ว่าแต่ขอจะพ่วงแน่เลย
โอเคเดี๋ยวพี่เลี้ยง
เลี้ยงยังครับ
ไอติมคนละแท่งพอ
โอ้ย
ว่าแล้วมีของดีป่ะ
อ้ายบ่แม่นแฟนคลับนักร้อง มาจอบซองแอบมักสาวดาวเต้น ผู้สาวซ้ำน้อยขึ้นใหม่เฮ็ดใจอายอยู่บ่เป็นโอ้ยนอใจอายสิขาดคืดน้ำแอว อยากได้แนวเจ้าเดน้องลา อยากขายนามาสู่คอยมันแล้ว ไปหารับจ้างเกี่ยวเขากะเฝ้าย้อนคิดน้ำแอวย่านซุ่มผู้บ่าวแนวไปแซวแก้วตา โยกแอวอ่อนๆแน่ลา ดีดแข้งดีดขาทั้งเด้งละเทิงพรยกให้เจ้าเป็นไอดอล อยากได้มาสอนพาฟ้อนและพา เสินอยากบอกว่า I love you แก้มตะลูผู้สูงจนเธอติดเธอติดถึงปอนเงินสาวกาพวงเขินยิ้มมาทางอายแน่ แอละแน่โอโซมักสาวห่างเครื่องแอละแน่โอโซมักสาวห่างเครื่องถึงสิเปลืองบ่น้อยหาเงินไว้ให้ติดเธอใจอ้ายเพ้อแต่บุญผาป้าปีกายน้ำห้อยเจ้าให้หูข้าวสิตามไปเป็นแฟนคลับคนไทย ได้หักเธอ ก็พอแล้ว แค่ได้มองไอ้ก็มีแหงแก้มเป็นแสงยามฝันเห็นเป็นส่วนแขว ส่วนลึกหัวใจของอายฝันไกลได้ห่วมบุญแอว มาจำไว้หลายหมื่นแล้วเรียนสิบแบงสาวติดเจ้าเรื่อยมา โยกแอวอ่อนๆแน่ลา ดีดแข้งดีดขาทั้งเด้งละเทิงหอนยกให้เจ้าเป็นไอดอล อยากได้มาสอนพาฟ้อนและพา เสินอยากบอกว่า I love you แก้มตุลูผู้สูงเจนเธอติดกันละติดเงินปอนเงินสาวกาพวงเขินยิ้มมาทางอายแน่ แอละแน่โอโซมักสาวห่างเครื่องแอละแน่โอโซมักสาวห่างเครื่องถึงสิเปลืองบ่หน่อยหาเงินไว้ ให้ติบเธอ ใจอ้ายเพ้อแต่บุญผาป้าปีกลายน้ำห้อยเจ้าให้หูข้าวสิตามไปเป็นแฟนคลับคนขาย ได้หากเธอ ก็พอแล้ว
สวัสดีครับ พอดีว่า มีแฟนเพลงเนี่ยเขาฝากช่อดอกไม้มาให้คุณพิมพรที่อีสานครับ
เอาไปตรวจทางนู้นก่อนนะคะ
ครับ
เดี๋ยวโทษนะครับขออนุญาตตรวจดอกไม้หน่อยนะครับ
อ๋อครับ
ดูให้ละเอียดเลยนะ
คุณพิมพรครับ มีคนฝากดอกไม้มาให้ครับ
คุณอาครับ ผมขอรับไว้เองดีกว่านะครับเดี๋ยวผมเก็บไว้ให้ ไปเช็คให้เรียบร้อย เชิญคุณอาไปเตรียมตัวก่อนขึ้นเวทีดีกว่านะครับ
มีอะไรหรือเปล่าคะคุณอนาวิน
ไม่ต้องห่วงครับ ทางเราเนี่ยจะดูแลรักษาความปลอดภัยให้คุณอาอย่างเต็มที่เลย
คือไม่ต้องกังวลเลยนะครับก็ กลัวว่าจะถือแล้วเกะกะฮะจะได้เตรียมตัวให้เต็มที่แฟนๆมารอเต็มเลยนะครับเนี่ย <laughs> ผมเห็นป้ายไฟเยอะแยะเลย <laughs> เชิญครับ
มาลิน มีอะไรเหรอมาลิน
ในที่สุด เธอก็กลับมาทวงบัลลังก์นางพญาหมอลำจนได้นะพิมพร ฉันดีใจกับเธอด้วยนะ
เธอต้องการอะไรกันแน่มาลิน
ฉันก็แค่โทรมาแสดงความยินดีกับเธอในฐานะที่เธอเคยเป็นเพื่อนกับฉันไง
เพื่อนที่หักหลังกันน่ะเขาไม่เรียกว่าเพื่อนหรอก ถ้าไม่มีธุระอะไรอ่ะฉันจะวางสายนะ เพราะฉันต้องไปเตรียมตัวขึ้นเวที
เดี๋ยว ฉันได้ยินมาว่าลูกสาวของเธอโดนใครก็ไม่รู้โทรมาขู่เหรอ
ไม่จริง
<laughs> ก็ลองไปถามลูกสาวเธอดูสิ ป่านนี้เนี่ยสาวน้อยร้อยล้านวิวคงจะกลัวหัวหดไปแล้วมั้ง
เธออย่าทำอะไรลูกสาวฉันนะ ลูกสาวฉันไม่เกี่ยวอะไรด้วย
ฉันไม่ทำอะไรที่มันโง่ๆตื้นๆแบบนั้นหรอกพิมพร อย่าเพิ่งเข้าใจอะไรฉันผิดสิ นางเด็กหวานใจเนี่ยมันก็แค่หมากเกมหนึ่งของฉันเท่านั้นแต่เธอนั่นแหละ เธอคือคนที่ทำให้ทุกอย่างมันวุ่นวายไปหมด ระวังตัวเอาไว้หน่อยก็ดีนะ ฉันเป็นห่วง